สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจในหัวข้อที่ว่าการที่ยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธแบบ ATACMS ยิงโจมตีเข้าไปในแผ่นดินแม่ของรัสเซียได้มันจะส่งผลอย่างไรต่อสงครามรัสเซียยูเครนนอกจากนี้เรายังจะไปติดตามสถานการณ์การรบในพื้นที่ต่างๆว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่โจไบเดนได้อนุมัติให้ยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธระยะไกลของสหรัฐยิงโจมตีเข้าไปในแผ่นดินแม่ของรัสเซียได้ก็มีหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าสิ่งนี้มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางของสงครามได้หรือไม่ทั้งนี้แอดมินก็มีบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารต่างประเทศที่น่าสนใจนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โดยนักวิเคราะห์ทางการทหารได้ให้ข้อมูลว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของโจไบเดนมันอาจจะล่าช้าเกินไปดังนั้นมันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางของสงครามโดยรวมได้อย่างไรก็ตามสิ่งนี้อาจจะช่วยให้ยูเครนสามารถปกป้องฐานที่มั่นในเขตครูดของรัสเซียได้ดีขึ้นเพราะว่ายูเครนเองก็ต้องการใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นข้อต่อรองกับประเทศรัสเซียเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเจรจายุติสงครามยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธแบบ ATACMS ยิงโจมตีเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงของรัสเซียและกองกำลังเกาหลีเหนือในเขตครูดเพื่อลดขีดความสามารถในการรุกของกองทัพรัสเซียลงเนื่องจากว่าในเวลานี้กองทัพรัสเซียพยายามที่จะกดดันแนวป้องกันของยูเครนอย่างหนักโดยการมาของอาวุธเหล่านี้จะทำให้งานของรัสเซียนั้นยากขึ้นส่วนการที่นักวิเคราะห์มองว่าการอนุมัติของโจไบเดนนั้นช้าไปแอดมินก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่กองทัพรัสเซียได้ย้ายเครื่องบินรบออกพ้นจากรัศมีของ ATACMS นานแล้วซึ่งถ้าหากว่าคำขอนั้นได้รับการอนุมัติเร็วกว่านี้กองทัพอากาศรัสเซียน่าจะเสียหายหนักกว่านี้มากครับเพราะว่ามีครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าเครื่องบินรบแบบซู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียก็เคยถูกโดรนกามิกาเซ่ของยูเครนโจมตีได้รับความเสียหายมาแล้วหนึ่งลำอย่างไรก็ตามโดรนแบบกามิกาเซ่นั้นมันก็มีพลังการทำลายล้างที่จำกัดแต่หากว่าเราเปลี่ยนมาเป็นขีปนาวุธแบบ ATACMS คาดว่าสนามบินของรัสเซียต้องได้รับความเสียหายอย่างหนักหน่วงอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามแอดมินก็มองว่ามันจะไม่ใช่แต่ขีปนาวุธแบบ ATACMS แต่ว่ามันจะมีขีปนาวุธแบบ Storm Shadow ขีปนาวุธ Scalp หรือว่าขีปนาวุธแบบเทารัสที่จะตามมาในภายหลังซึ่งในจุดนี้กองทัพรัสเซียคงจะมีความกังวลอยู่ไม่น้อยเพราะว่ายังมีโรงกลั่นน้ำมันจำนวนมากที่ไม่สามารถย้ายไปไหนได้บวกกับสภาวะที่ระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียกำลังขาดแคลนถ้าหากว่ายูเครนใช้อาวุธตะวันตกเหล่านี้โจมตีไปที่โรงกลั่นน้ำมันรัสเซียจะต้องบาดเจ็บหนักอย่างแน่นอนครับ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นระยะยิงของขีปนาวุธแต่ละแบบ และด้วยขีดความสามารถใหม่นี้ มันจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อเศรษฐกิจ และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซีย และแน่นอนว่าสนามบินทางทหารของรัสเซียส่วนหน้าก็จะต้องตกเป็นเป้าหมายไปด้วย เพราะว่ารัสเซียมักจะใช้ฐานบินเหล่านี้โจมตียูเครนอยู่ตลอดเวลาครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบในเขตครูดกันบ้าง หลังจากการตรวจสอบแผนที่การรบ เราพบว่ายังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ว่าการสู้รบกันในเขตครูดก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างหนักหน่วง โดยรัสเซียก็ได้ส่งรถถังยานเกราะเข้ามาโจมตียูเครนในทิศทางตะวันตกเฉียงเหนือ แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่ามีแนวแม่น้ำคอยขวางกั้น ถูกฐานยูเครนสกัดกั้นการรุกเอาไว้ได้ พร้อมทั้งสามารถทำลายอาวุธของรัสเซียได้จำนวนหนึ่ง สำหรับทางฝั่งยูเครนก็พยายามที่จะกอดพื้นที่แห่งนี้เอาไว้อย่างเหนียวแน่น ยูเครนได้ส่งทหารชั้นยอดบางหน่วยมาทำการรบในเขตครูดทำให้รัสเซียบุกได้ยากขึ้น อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ต้องการการสนับสนุนทางด้านอาวุธ และกำลังพลที่จะเข้ามาสับเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง จึงจะสามารถรักษาพื้นที่ในเขตครูดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่ายูเครนจะสามารถทำการตั้งรับในเขตครูดได้ดีขนาดไหนครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชม ทั้งทางฝั่งของยูเครนและรัสเซียต่างออกมาประกาศว่าจะสู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะ เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งพัน วันแห่งสงคราม ซึ่งในวันนี้ยูเครนก็ได้ออกมากล่าวว่าพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ต่อการรุกรานจากประเทศรัสเซีย และเตือนว่าโลกนั้นไม่ควรประนีประนอมต่อประธานาธิบดีปูตินของรัสเซีย ซึ่งตัวเลข หนึ่งพัน วันนั้นมันก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความกล้าหาญของชาวยูเครนสำหรับการเผชิญหน้ากับการรุกรานอันโหดร้ายจากกองทัพรัสเซีย ซึ่งทางฝั่งของยูเครนพวกเขาก็มีความกังวลนะครับว่าหลังการมาของทรัมป์นั้น ทรัมป์อาจจะบีบบังคับให้ยูเครนเจรจาสันติภาพกับรัสเซีย โดยยกดินแดนส่วนหนึ่งของยูเครนให้กับรัสเซียหรือไม่ พวกเขาวิงวอนว่าชาติต่างๆนั้นจะไม่อ่อนข้อให้กับประธานาธิบดีปูตินนะครับ อีกอย่างยูเครนก็มองว่าปูตินไม่ได้ต้องการสันติภาพ เพราะว่าเมื่อวันก่อนนั้นรัสเซียก็ได้ร่อนขีปนาวุธจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก บวกกับโดรนอีกจำนวน เก้าสิบ ลำเข้ามาโจมตียูเครนทั่วประเทศ ซึ่งก็สร้างผลกระทบให้กับประชาชนชาวยูเครนอย่างหนัก โดยรัสเซียได้มุ่งเป้าการโจมตีไปที่โรงไฟฟ้าของยูเครน อย่างไรก็ตามในขณะนี้มันก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วทำให้ประชาชนชาวยูเครนนั้นจะต้องอยู่กับความหวาดกลัวจากการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย พวกเขาจะสู้ต่อไปเพื่อปกป้องพลเรือนของตนเอง และจะสู้จนกว่าจะชนะรัสเซียได้ครับ ส่วนทางฝั่งของรัสเซียก็ได้ออกมาแถลงคล้ายๆกันนะครับคุณผู้ชม โดยพวกเขากล่าวอย่างมั่นใจว่ารัสเซียจะได้รับชัยชนะในสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางการทหารที่เปิดตัวขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน ยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามปฏิบัติการพิเศษทางการทหารของรัสเซีย จริงๆแล้วมันก็คือการรุกรานเพื่อนบ้านแบบเต็มรูปแบบนั่นแหละครับ นอกจากนี้รัสเซียยังได้กล่าวเสริมว่าหากยูเครนใช้โดรนหรือว่าขีปนาวุธที่ผลิตในยุโรปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซีย รัสเซียก็อาจจะพิจารณาใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการตอบโต้ก็ได้ครับและยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ฐานราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันหกร้อยสิบ นาย ยานเกราะ สามสิบสาม คัน รถขนส่งทางการทหาร หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน รถถัง สิบเจ็ด คัน ปืนใหญ่สนาม สี่สิบหก กระบอก โดรน สามสิบแปด ลำ และครูซมิสไซล์อีกจำนวนหนึ่งลูกครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับกองกำลังของยูเครนได้กล่าวว่าพวกเขาได้ใช้โดรนเข้าโจมตีคลังเก็บอาวุธของรัสเซียในภูมิภาคเบียนในคืนที่ผ่านมา โดยเป้าหมายการทำลายคลังเก็บอาวุธของรัสเซียในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการหยุดยั้งการรุกรานจากรัสเซีย มีข่าวว่าคลังเก็บอาวุธดังกล่าวได้จัดเก็บกระสุนปืนใหญ่ รวมถึงกระสุนปืนใหญ่จากเกาหลีเหนือ ระเบิดนวิถีแบบ เค บี ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน และกระสุนอื่นๆ รายงานดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นไม่นานหลังจากทางการของรัสเซียได้กล่าวว่ามีการโจมตีด้วยโดรนในพื้นที่ โดยอ้างว่าไม่มีความเสียหาย หรือว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต โดรนจำนวน สิบสอง ลำถูกทำลายเหนือภูมิภาคเบียน โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย กระทรวงกลาโหมของรัสเซียกล่าวอ้าง อย่างไรก็ตามก็มีภาพจากประชาชนชาวรัสเซียเอง ที่ได้อัปโหลดขึ้นในโซเชียลมีเดีย แสดงให้เห็นถึงตำแหน่งของคลังเก็บอาวุธดังกล่าวของรัสเซียนั้น เกิดการระเบิดขึ้นหลายครั้ง และมองเห็นแสงไฟจากระยะไกล อย่างไรก็ตามในขณะนี้เราก็ยังไม่ทราบความเสียหายว่ามีมากน้อยเท่าใดนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปแอดมินขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ช่วยเข้าไปกด Subscribe ช่องสำรองของแอดมินด้วยนะครับ โดยช่องนี้แอดมินจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวอาวุธ หรือว่าการจัดอันดับกองทัพประเทศต่างๆ และเนื้อหานั้นก็จะมีความแตกต่างจากช่องหลัก ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นข่าวสารสงครามระหว่างประเทศครับสำหรับวันนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ